เยี่ยม ชนะสามตารวดเลยที่รัก ลิซซี่ ดูสิ อะไรน่ะ ไม่จริงน่ะ แว่นสวยเลิศหรือว่าอะไรน่ะ วันเกิดของฉันอยู่มีนาโน่นนะ ไหนดูสิ โว้ว ลิซซี่ นั่นเธอเหรอ ลิซซี่แบบปกติ ลิซซี่แบบสีเขียวสวยเลิศ อะไร เธอต้องลองนี่ ฉันว่าก็ดูเหมือนแว่นตานะ ฉันไม่เหมือนเดิมเลย เห็นไหม เบลล่าแบบปกติ เบลล่าสีชมพูวิ้งวัง เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม เรามาทำเรื่องนี้ให้น่าสนใจขึ้นกันดีกว่า ว่าไหม แค่เติมสีสันนิดหน่อย ไม่เป็นไรหรอก น่าตื่นเต้นจังเลย ลิซซี่ ดูมายากลนี้สิ เยี่ยมเลยใช่ไหม หวังว่ารสชาติจะดีเหมือนหน้าตานะ เธอต้องฉีกออกมาเป็นชิ้นๆ นี่ก็คือเค้กสายไหม ขนมชิ้นนี้ดูประหลาดสุดๆ เฮ้ เราได้เครื่องดื่มด้วยเหรอ เราควรลองไหม แน่นอน สายไหมละลายในน้ำถูกไหม ดูสิ หายไปหมดเกลี้ยงเลย โอ้ ฉันต้องลองบ้างแล้วล่ะ ลงไปเลย ฉันจะลองดื่มแล้วนะ เดี๋ยว เครื่องดื่มของเธอยังไม่เสร็จนะ ลิซซี่ ไม่ อะไรยะ ใช้หลอดจะสนุกกว่านะ มาดื่มให้กับสีสันเล็กๆน้อยๆในชีวิตกัน ฉันก็ว่างั้น ฉันก่อน ฉันก่อน ขอเหอะ เออ ก็ได้ รสนี้ฉันชอบที่สุดในโลกเลย ลองสิ ให้กินหมดนี่ก็ไหว ดูสิสวยจะตาย ชมพูชมพู แต่ก่อนที่ฉันจะฟาดหมด ขอลองอะไรหน่อย เห็นนี่ปะ เรามาทำอะไรเจ๋งๆกัน ห้ามลืมรดน้ำ โตไวๆนะเจ้าเจลลี่บีน ทีนี้ก็รอ ว้าว โตขึ้นจริงๆด้วย ฉันปลูกสายไหมเองล่ะ หอมเชียวเธอ อืม อร่อย ฉันก็ว่างั้น ของฉันล่ะ ฉันชอบน้ำอัดลมรสองุ่น เปิดเลยดีกว่า ชนแก้ว อ้า เปรี้ยวเกิน ไหนดูสิ ใสเหมือนน้ำเลยอะ มีหน้าทำไมไม่หวาน ทำไมไม่ใส่อันนี้ลงไปอะ สายไหมหรอ มันจะดูดน้ำตาลลงไปหมดเลย เห็นปะ ฟองอากาศมันจะทำงาน โอ้ เป็นสีชมพูแล้ว ขอลองบ้าง หวัดดีสีชมพูสดใส เป็นอะไรอะนาโอมิ ฉันอยากได้เพื่อนช่วยกินอยู่น่ะ กินให้หมดเลย รับรองไม่นานก็หมด ฮู้หวานเจี๊ยบ เธอเปิดก่อนเลยเอมม่า ใช่อย่างที่ฉันคิดหรือเปล่านะ โถส้วมมาเต็มๆ แต่มันหอมมากเลยนะ ฉันว่าเขากินกันแบบนี้ อร่อย เปรี้ยวๆ รสผลไม้ ไหนดูซิฉันได้อะไร ทำไมลูกตามันใหญ่ขนาดนี้ เอมม่ามาเบิ่งหน่อย มันจ้องฉันใหญ่เลย โห เธอจะกินไหวเหรอ แหวะ เสียใจด้วยนะนาโอมิ ฝืนหน่อยก็เอาล่ะ กินเข้าไป เออ อร่อยนะจะว่าไป ฉันเห็นทุกอย่างชัดเจนเป๊ะๆเลยคราวนี้ อ้า นาโอมิ ฉันดีขึ้นเยอะแล้ว ผีเข้าแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนมาเปิดพร้อมกันหลังนับถึงสามนะ ว้าวเราได้ที่คีบขนมสุดเจ๋งล่ะ ที่คีบนี่ดูดีจัง ลองกดดูพร้อมกันสิ ฉันชอบจังสนุกจริงๆแต่ตอนนี้ได้เวลาขนมแล้ว ของฉันรสสตรอเบอรี่รสโปรดเลย ไม่รู้เลยว่ามีขนมด้วยอ่ะอยากรู้จังฉันจะได้รสอะไรนะ โค้กของฉันรสชาติเหมือนโค้กดีเลยแหละ เฮ้ยพวกนี้มาจากไหนน่ะ มีทั้งกองเลยรู้ไหมว่าหมายถึงอะไร ได้เวลาใช้ที่คีบแล้ว ยากจัง ครั้งนี้ฉันทำได้แน่ต้องทำได้ ไม่โหเกือบได้แล้วเชียว ขอให้ได้สักอันเถอะ เป็นไปไม่ได้ไม่มีทางทำได้แน่ ค่อยๆค่อยๆ ฉันทำได้ในที่สุดก็ทำได้ ถ้าเธอทำได้ฉันรู้ว่าฉันก็ทำได้ Yes ฉันชนะฉันเก่งที่สุดคนแพ้โดนบีบจมูก เอ้ยช่างเหอะ ฉันอยากเปิดของฉันก่อนอีกแล้วอ่ะ อู้นี่อะไรอ่ะดูสิจระเข้ตัวเล็กน่ารัก มีผงสีเขียวเต็มเลย ตื่นเต้นจังที่จะได้ลอง เอาล่ะเพื่อนจระเข้ของฉันขอผงนั่นหน่อย โอเคมาลองชิมกันเลย อืมมันเหมือนแอปเปิลเขียวเลยละลายในปาก ว้าวฉันได้เครื่องจ่ายขนมทั้งเครื่องเลยเจ๋งไปเลยฉันได้มากกว่าขนมหนึ่งชิ้น เย้เจลลี่บีนสีเหลือง ในที่สุดก็ได้กินสักที มันเหนียวหนึบแล้วรสชาติก็น่าสนใจแฮะ แคลร์โอ้พระเจ้าเธอกลายเป็นสิงโต มันต้องมีสักเม็ดในนี้ที่ช่วยเธอได้ ลองอันนี้โอ้ไม่ตอนนี้เธอเป็นหัวกะโหลกไปแล้วแคลร์ เม็ดสีขาวน่าจะเปลี่ยนเธอกลับมาได้หวังว่านะ เฮ้ยเธอเกือบทำฉันหัวใจวายแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าฉันกินเม็ดสีเขียวฉันอาจกลายเป็นจระเข้ เอาล่ะได้เวลาเพิ่มเกล็ดและเขี้ยวแล้ว โอลิเวียทำอะไรอ่ะอย่า ฮะเธอดูเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย อิวเธอเพิ่งกินแมลงวันนั่น เธอต้องกลายเป็นครึ่งกบแน่เลย เมนูต่อไปอะไร คุกกี้เหรอ โอ้ใช่ มันดูดีมากเลยว่าไหม แล้วตอนนี้ได้เวลาชิมแล้ว ใช่ มันอร่อยสุดๆไปเลย ฉันแทบน้ำตาซึมเลยรู้ไหม มันอร่อยมากเลยใช่ไหม เธอจะไม่แบ่งฉันสักชิ้นเลยเหรอ มาดูกันว่าฉันได้อะไร เออ หินที่กินไม่ได้นี่ใช่ไหม จริงอยู่มันดูดีแล้วสีชมพู แต่ฉันจะเอามันไปทำอะไรอะ คิดว่ามันจะหวานไหม ไม่แง่แง่ รู้แล้วว่าต้องทำอะไร ฮะ นั่นผีสีม่วงหรือเปล่าน่ะ ยายบื้อเอ้ย และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว ฉันแค่ต้องใช้อีกอย่างหนึ่ง ทำไมเหรอเพื่อความโชคดีไง ได้เวลาแล้ว เฮีย เกลือชมพูเห็นไหม มันทำให้อาหารอร่อยขึ้น แต่ใช้เครื่องบดน่าจะเหมาะกว่านะ ทาดา มันเจ๋งมากใช่ไหมล่ะ เรียกฉันว่าผู้กอบกู้เกลือ คิดว่าจูลี่ชอบเกลือชมพูไหม เพิ่มรสชาติสักหน่อยก็ไม่เสียหายนะ และจูลี่จะไม่มีวันรู้เรื่องนี้เด็ดขาด เร็วเข้าก่อนที่เธอจะกลับมา เกลือเยอะมากเลยนะฮันน่า และเธอจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำ แต่จะได้ลิ้มรสมันแน่ๆ และในตอนที่ฉันยังมีโอกาส เร็วเข้ายัดเข้าไปเลย เคี้ยวให้หมดก่อนเธอจะกลับมา แฮนน่า เธอกินไปแล้วเหรอ อย่างน้อยก็เหลืออันนึง <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับชิ้นนี้ รสชาติเหมือนเกลือชัดๆเลย เออฉันไปดีกว่า